แล้วที่บ้านเห็นป่ะสี่อันดับเนี้ย
เห็นแล้วค่ะก็ตอนเลือกแม่นั่งอยู่ข้าง
อ๋อนั่งกำกับอยู่ด้วย
แต่ว่าคุยกันคุยกันกับแม่ก่อนแล้วว่าจะเลือกอะไรบ้างแบบไหน
อ่า อ๋อส่วนใหญ่คุยไงคุยกับแม่คุย
เล่าให้แม่ฟังเพราะว่าแม่บอกว่าก็คิดเองเลือกเลยเลือกเลยคิดเองอะไรเงี้ย
อื
ก็แล้วแต่
มก็จะแบบว่าอะไรนะพวกการเดินทางอะไรเงี้ยแม่ก็จะช่วย support ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะเล่าเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเรียนที่นี่ต้องเดินทางยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือ
แม่ก็แม่ก็บอกมาว่าเออถ้าเรียนตรงนี้เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ก็คือวางแผนใช่ไหมวางแผนว่าถ้าเกิดติดที่นี้จะไปยังไงติดที่นี่ไปไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมก็คือเตรียมพร้อมล่วงหน้ามาแล้ว
เตรียมแล้วใช่
<laughs> ก็ดีก็ดีจะได้แบบว่าพอติดแล้วเสร็จจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วบรรยากาศแบบว่าตอนงานปัจฉิมเนี่ยเป็นไงบ้าง โศกเศร้าเสียใจ
คือฝ้ายไม่ได้ไปปัดฉิมที่แบบเอ้ยไปเปล่าไปแต่ปัดฉิมมันไม่เหมือนงานอำลาค่ะเป็นแค่เหมือนอบรมเล็กๆแต่งานสุดท้ายเป็นเหมือนกับ
อ่า
งาน อำลารุ่นพี่มั้งเขาเรียกตั้งชื่อ
อ๋อเหรอเป็นไงบ้าง
ที่แบบที่แบบมีพิธีมีบูมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้าง
เดินลอดธง
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนตอนแรกคิดว่าไม่ร้องไห้แล้วนะเพราะว่าไงก็ต้องติดต่อกันใช่ไหมไงก็เจอกันอีกแต่ว่าเพื่อนบิวอะตอน
อืม เพื่อนบิว
มันจะมีใช่
อ๋อไม่ได้ร้องเองครับเพื่อนบิวให้ร้อง
พอบูมเสร็จพอน้องบูมให้เสร็จก็เหมือนกับคุยกันเองลากันกับน้องกับ กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มากอดกันแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะดีใจที่ได้เป็นเพื่อนฝ้ายอะไรเงี้ยแบบมาบิวอะ <chuckles> ใช่
โอ้ อ๋ อ ทั้งที่เอ่อจบมาก็ยังยังเจอกันอยู่เรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ก็เลยร้องไห้อืม
แต่มามามาบิวซะอะไรอย่างเงี้ย ผมมีคนถ่ายไว้ไหมแม่ตอนร้องไห้
ใช่ ก็ที่ถ่ายรูปไว้ก็น่าจะเหมือนร้องไห้มั้งไม่ไม่แน่ใจ
ไหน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  ไหนลองหาหา
มันอาจจะร้อนก็ได้หน้าแดงมัน เนี่ยมันก็ร้องไห้ปะมันดูออกไหม
ไหนไหนเดี๋ยวดูดูเดี๋ยววิเคราะห์พิจารณาให้
วิเคราะห์ แต่ยิ้มไงเลยไม่รู้
อ๋อนี่เหมือนเหมือนเหงื่อออกมากกว่านะ
<chuckles> ร้อนด้วยกลางแดดมีไหมไม่มีเนี่ยเนี่ยเพื่อนร้องไห้
อืม อ๋อ
อืมหมดแล้ว อันนี้ก่อน
อืมยังยังหน้ายังใสอยู่เลย
อืม เหมือนรอสอหรือเปล่า
นั่นไง
<chuckles> เออประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ก็ถือว่าวันสุดท้ายก็
ใช่ค่ะ
เศร้า
ใช่
เศร้าแต่แต่ก็ความจริงก็เจอกันตลอดอะเนาะ แต่เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะบรรยากาศมันพาไปอะ
อืม <chuckles>
คนแลดูโอ๊ยโศกเศร้า อะไรอย่างงี้
ก็อาจจะแบบ
อะไรอย่างงี้
ก็อาจจะแบบเศร้าที่ไม่ได้เจอน้องๆด้วยไหมเพราะว่า
อ๋อน้องไม่ได้เจอ
ต่อไปเข้ามหาลัยใช่
เอาก็กลับมาเยี่ยมไงไหว้คงไหว้ครูอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอเค
ซึ่งไม่รู้จะ